โอ้ สุดยอด แหงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน คนไม่เห็นคุณค่า น้ำตาเราร่วงหล่น คนเหยียดหยามกันทั่ว ว่าเป็นวัวลืมตีน ดินเอ๋ยดินควรนึกถึงถิ่นเจียมตน โอ้ย พี่น้องจ๋า ผ่อแล้ว โห ผมไม่ได้แหงนมองดูฟ้ามาขนาดไหนแล้วเนี่ย นานมากเลยอะ ผ่อดูเมฆ โอ้โห ค่อยๆ ลอย โอ้ย อย่างกับคนแบบ คนเฒ่าแล้วละอ่อนนะ โอ้โห จินตนาการไปเรื่อย เออ ดูดิ โลกผ่อแล้ว มันน่าอยู่ขนาดไหนอะ ผ่อไปหาปักหมู่หั้นเหรอ เซาะงานอย่างละแกว่งตี๋นหาเสี้ยนอะ โอ้ย เฮ้ย ดูดิโลกนี่ โอ้โห กว้างใหญ่ขนาดไหนอะ มันน่าอยู่เสมอ มีจะเซาะอะหยังกั๋นนะ จะตีกั๋น จะฆ่ากั๋นวะ จะทำสงครามอี้เหรอ โอ้ย ปล่อยหื้อเจ้าสัวเยียะนี่นะ ล่มจมอะ จริงๆ นะ เจ๊งอะ ฉิบหาย เอาจริง เออ แต่ดูอย่างประเทศจีนก็ดิ โอ้โห เขารู้เท่าทันมนุษย์อะ เออ เดี๋ยวนี้เขา โอ้โห หลวกขนาดอะ เออ เปิ้นว่าคนจีนนี่หลวกแต๊ๆ <laughs> เออ นั่นน่ะ โอ้โห แอร์นี่เบย กับโจโละวนอยู่ในกะลาใบเนี้ย ก้าย เมื่อใดมันจะหลุดพ้นสักเตื้อเนาะ เอาแต๊ๆ ผ่อแล้ว โอ้ย งามแต๊งามว่า ผ่อแล้วนี่ โอ้ มีความสุขอะ แล้วก็ลมก็พัดอะ อยู่ใก้น้ำอะ ผ่อแล้วนี่ โอ้ย ส่วนหนึ่งที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โอ้ วิวมันงาม สระน้ำมันอย่างเนี้ย ถ้าผมมีสตางค์หรือมันมีอำนาจหน้าที่นะ ผมจะทำตรงเนี้ยให้เป็นสวนสาธารณะเลย มันแป๋งเป็นถนนงามขนาดอะ หื้อมันเป็นอะหยังสักอย่าง หื้อมันเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวไปเลยอะ งามตี้เนี่ย ลมเย็นเย็น มีตี้ปั่นน้ำกะ ออกกำลังกายกะ อะหยังก็ว่ากั๋นไป เออ เฮ้ย อำนาจมันบ่ได้อยู่ตี้ประชาชนเบ้ย เออ ตุ๊กกั๋นไปเน่อ จนดักดาน ก่าย <laughs> อ่ะ อู้นัก ผ่อธรรมชาติดีกว่า โอ้ย ผมนั่ง นี่ ผ่อผมนอนบนมอเตอร์ไซค์อะ โอ้ ก้มหน้าเยียะก๋านเยียะงาน อะหยังก็บ่ฮู้ ผ่อลองแหงนผ่อฟ้าแล้ว ดูดิลมดิ โอ้ย ลม เฮ้ย โอ้ย มีความสุขแต๊ๆ อุ้ย อะหยังอะ เครื่องบิน โอ้ โอ้ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ ทุกท่านเลย โอ้ นั่นหันก่อเครื่องบิน ว้าว โอ้ สุดยอด ว้าว เห็นไหมทุกคน สุดยอด โอ้ย บรรยากาศนี้หาที่ไหนได้